สนุกแล้วก็ enjoy มากๆ
มีความผ่อนคลายนะครับ
ยังได้เจอเพื่อนใหม่เยอะมากเลยน่ารักมากแล้วก็รู้สึกว่ามีความหวังมากขึ้นค่ะว่าแบบยังมีคนสนใจเรื่องนี้อยู่แล้วก็มีคนพยายามผลักดันนิรโทษกรรมแล้วก็ยังคิดถึงเพื่อนๆที่ยังอยู่ในเรือนจำอยู่ค่ะ
ก็เราได้รับแรงบันดาลใจมาจากโปสเตอร์ในงานเลยก็คือ Voice Unmute จะพูดถึงเรื่องแบบ freedom ของพวกเราเนาะแล้วก็สิทธิและเสรีภาพของการพูด แล้วก็สิทธิเสรีภาพในตนเอง
วันนี้พาวใช้ดอกไม้สีม่วงหมดเลยเพราะว่าเห็นว่าสีม่วงเป็นสีที่เป็นแบบมีสีที่แทนความฝันแล้วก็ความหวังของเพื่อนๆที่อยู่ในเรือนจำใช่ไหมคะอยากเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นความหวังว่าวันหนึ่งเดี๋ยวจะอาจจะได้ใช้ชีวิตแล้วก็มีความฝันของเขาต่อไปค่ะ
เป็นสีแดงสีขาวสีน้ำเงินเนี่ยก็ มันดูเป็น pattern ที่ทำให้นึกถึงชาติอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับสุดท้ายแล้วเนี่ยความเป็นชาติเนี่ยมันก็คือตัวประชาชนเองเราเองเนี่ยก็ทำสิ่งต่างๆเพื่อที่จะพัฒนาวิถีชีวิตของเราเองอย่างนี้ครับ
สีฟ้าคือสีที่ บอกถึงท้องฟ้า ความหวัง สีขาวเหมือนเป็นนก ที่โบยบินอยู่บนท้องฟ้าเราหวังแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายคนก็หวังว่าทุกคนที่อยู่ในเรือนจำควรที่จะได้รับการปล่อยตัว
ใส่ accessory ต่างๆในการที่จะแต่งตัวเนี่ยมันก็สามารถสื่อสารอะไรต่างๆได้อย่างกำไลเนี้ยมันก็สื่อสารได้ว่าเราอยากจะให้ freedom ของเพื่อนๆในเรือนจำเนี่ยมันเกิดขึ้นก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆในเรือนจำทุกๆคนแล้วก็ยัง ให้รู้ว่าเรายังสู้เคียงข้างเขาอยู่